แก
และแล้ว วันนี้ เราก็มาเจอเมนูอาหาร ล้นโต๊ะอีกแล้วอะค่ะ
คือแบบว่าไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมว่า ร้านอาหารกระเพราแดงนั้นนี่แบบว่า
ด้วยงบหนึ่งพัน
เมนูแนะนำด้วยงบ หนึ่งพัน บาทเนี่ยจะแบบว่าโอ้
เยอะมาก
มาก
ฉันออกแนวว่าจริงๆแล้วว่าฉันไม่เชื่อฉันว่าเฟก
เดี๋ยวเราต้องคอยพิสูจน์ดูว่าจริงหรือไม่จริงแต่ก่อนที่เราจะพิสูจน์เนี่ยเรามาแนะนำกันก่อนดีกว่าว่าที่นี่เนี่ยมีอาหารเมนูอะไรเด็ดเด้งดังมั่ง
มีอะไร เด็ดๆ
เมนูที่หนึ่งที่นันนี่จะแนะนำคือชื่อว่า
เมนูอะไรคะ
ผัดกระเพราแด
ไอ้อะต้องเป็น
ง
signature ของร้านกระเพราแดงแน่น่อน
ใช เป็นผัดกระเพรานะจ๊ะซึ่งแบบว่า ยังไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในเนี่ยเขาใส่อะไรบ้าง
มันแดงตรงไหนละแกฉันยังไม่เห็นเลยอ่ะ
อุ้ยก็แบบว่ารวมหลายสิ่งหลายอย่างมากก็คือนี่เมนูนี้ผัดกะเพราแดง
ค่ะเมนูต่อไปค่ะคุณเพื่อน
เมนูต่อไปอ่ะแนะนำกันคือเมนูนี้ชื่อว่ากุ้งราดซอสมะขามนั่นเองอ่า
อุ้ยเมนูนี้เนี่ยคุณแม่เคยทำให้ทานตอนเด็กๆเดี๋ยวต้องมาชิมกันว่า
หรอ
ฝีมือแม่ครัวที่เนี่ยสู้หม่ามาที่บ้านได้หรือเปล่า
ใช่ไหมจะเห็นดูแล้วบอกมีกุ้งกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สอง ห้าหกเจ็ด
แปดตัวเนี่ยคุณผู้ชมแล้วกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆด้วยนะไม่ใช่แบบว่ามากุ้งแบบเซี่ยวๆนะ
ตัวค่ะ นึกว่ากุ้งฝอยอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่นะจ๊ะก็ตัวใหญ่นะเออต่อไปคือปลาทับทิมท่องไพร
ท้องไพรเลยเหรอคะ
ใช่ก็แบบว่าไปท่องเที่ยวในป่าเขาลำเนาไพร
เก๋ๆแล้วเขาเสิร์ฟมากับซอสอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ก็จะมีในส่วนของซอสบ๊วยอันนี้นะจ๊ะแล้วก็เป็นซอสซีฟู้ด
ค่ะ
ซึ่งมีกระซิบมาว่าซอสซีฟู้ดเนี่ยรสชาติเด็ดดวงมากสำหรับที่กระเพราแดง
ว่า ต้องชิมนะ
ค่ะเมนูต่อไป แหนมซี่โครงหมู
เอาเผ่าพันธุ์กับฉันมาเล่นอีกแล้วอ่ะ
จ้ะ หมูอ้วนนั่นเองเผ่าพันธุ์มา
ใช่อ่ะนอกจากจะเป็นชะนีแล้วยังเป็นหมูด้วย
ซึ่งเป็นเมนูแบบว่ากับแกล้มได้เป็นอย่างดีเลยอันเนี้ยรส
ถูกใจคอเหล้าค่ะ
อ่าเมนูสุดท้าย display มาได้เก๋กูดอีกแล้ว
อะไรคะคุณเพื่อน
นี่
มันคือห่านหรือเป็ดหรือไก่
ไม่ใช่นก <laughs>
แน่ใจนะคะว่าเป็นนก
เป็นนก บ้า
โอเค
ไม่ใช่นก
นก อะไรล่ะคะ
อันนี้เรียกว่าห่อหมกทะเล
อ้าวแล้วทำไมถึ มาใส่ในนกล่ะ
ก็เป็นวิธีการพันฟอยล์ให้แบบว่าสวยงามไง
อ๋อ
คือแบบว่า
จริงๆ
ทำห่อหมกเสร็จปุ๊บใช่ไหมพอหลังจากที่เอาไปนึ่งเสร็จก็มาบิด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 กลายเป็นนกงี้แล้วก็เสิร์ฟออกมาเลย
จริงๆอ่ะถ้าเกิดจะมาให้มันเข้าคอนเซปต์มันเป็นห่อหมกทะเลใช่ไหมแกทำไมไม่พันเป็นรูปปลารูปหอย
อ่า
รูปปูล่ะ
ไม่สวยต้องเป็นนกยูงอย่างนี้เห็นไหมลำแพงห่านนั่นด้วย
อุ้ยตัดมาซะเสียสามหางเลยค่ะ
อ่า
เก๋นะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เขาบอกว่ามันอยู่ในงบ หนึ่งพัน บาทจริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูตอนเช็คบิล
มาแล้วค่ะบิน
มาแล้วเช็คบิลรอบนี้
นันนี่
ฉันไม่กล้าลุ้นเลยอ่ะ
ฉันเองก็ไม่กล้าฉันกลัวว่าเกินงบอ่ะ
เพราะว่าแบบว่า อาหารเต็มโต๊ะขนาดนี้กลัวเกินงบ หนึ่งพัน บาทจังเลยอ่ะ
ถ้าเกินแล้วแกจ่ายนะ
คุณผู้ชมอย่าว่านะถ้าเกิดสมมุติว่ารอบนี้มันเกินงบอ่ะ
หัวตายเหรอคะ
ไม่ใช่
อะไร
แกจะจะมีตังค์จ่ายเหรอ
นั่นไง เดี๋ยวนั้นนี่ขอเดี๋ยวนุกกี้ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำนะคะปล่อยนันนี่ไว้คนเดียว
คุณผู้ชมมาดู
เท่าไหร่คะเท่าไหร่ นันนี่
เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นคุณผู้ชม ไม่น่าเชื่ออาหารหรอจานใหญ่ๆเต็มโต๊ะอย่างเนี้ยแค่ เก้าร้อยเก้าสิบบาท
แน่ใจเหรอแกเขาคิดผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดแก กุ้งจานละสองร้อยห้าสิบผัดกระเพราแดงหนึ่งร้อยห้าสิบปลาทับทิมท่องไพรสองร้อยเก้าสิบห่อหมกทะเลหนึ่งร้อยห้าสิบแหนมซี่โครงหมูอีกหนึ่งร้อยห้าสิบรวมกันเป็นเก้าร้อยเก้าสิบบาทพอดี
ค่ะ แนม โอ้ตายแล้ว
โอ้ย
เยอะมาก
มหัศจรรย์พันลึกมากที่กระเพราแดงและมีสัมมนาคุณพิเศษเท่านั้น
สำหรับ
สำหรับแฟนรายการซ่าราตรีถ้าเกิดเข้ามาปุ๊บบอกว่ามาจากทางรายการ
ซาราตรี
Zaratree นั้น
ทางร้านมอบส่วนลดให้สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
มีส่วนลดพิเศษ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า
ดูดี
และยังมีอีกนะเธอ
อะไรคะ
ถ้าจะเข้ามาดื่มในร้านกระเพราแดงแล้วบอกว่ามาจากทาง Zaratree เนี่ย
ขอให้อะไร
เขาไม่คิดค่าเปิดขวดด้วย
จริงดิ น่ารักอ่ะก็ถือกันมาเลยแต่อย่าลืมวลีวลีเด็ดมาจาก
อ๋อ
Zaratree แล้วก็ต้องออกท่าให้เหมือนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ถูกต้องต้องบอกว่ามาจาก Zaratree รับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์พร้อมกับไม่เสียค่าเปิดค่ะ
ไม่เสียค่าเปิดขวดอ๋อีดูดีเนาะ
ดูด
และตอนนี้เราก็อยู่กับทางพี่อ้วนผู้ใหญ่ใจดีหนึ่งท่านนะครับผมสวัสดีครับพี่อ้วนครับผม
สวัสดีค่ะพี่อ้วน
พี่อ้วนเป็นเจ้าของร้านกระเพราแดงนั่นเองอ่า
ว้าว ต้องเกาะติดต้องเกาะติด
เกาะติดใช่ไหมอ่า
เพราะว่าอาหารก็อร่อยราคาก็ถูกว่า
ใช่ดนตรีก็ยังเลิศอีกนะเออแต่ทีนี้สงสัยอย่างหนึ่งครับพี่อ้วนว่าทำไมถึงชื่อว่าร้านกระเพราแดง
โอ้โห
ร้านกะเพราแดงก็คือที่ตั้งชื่อนี้เพราะว่าที่บ้านสมัยเด็กๆนะเราคนบ้านนอกอะนะ
อ่าฮะ
ค่ะ
เออก็ปลูกแม่ก็ปลูกต้นกะเพรารอบบ้าน
อืม
จะเป็นกะเพราแดงนะเป็นสมุนไพรไทย
อืม
อ่าฮะ
ที่มีอ่ามีความอะไรอะช่วยไล่ลมช่วยอะไรอย่างเงี้ยเป็น
ครับ
ท้อง
สมุนไพรชนิดหนึ่ง
ท้องเฟ้อได
นะเออแล้วมานี่เราก็เปิดร้านนี่ก็เลยเอากะเพราจากบ้านมาปลูกที่นี่ด้วยจ้ะ
อื้ มเห็นว่า ตั้งชื่อกะเพรา
ถือว่า
จ้ะ
จากที่ไหนครับจาก
เป็นการรำลึก
จากจังหวัดราชบุรีค่ะ
ที่บ้าน จังหวัดราชบุรีเป็นกระเพราสายพันธุ์ราชบุรีนั่นเองอ่า
คนราชบุรี ใช่ไม่ใช่ของชลบุรีแน่นอน
ค่ะ
ครับ
ค่ะอำเภอดำเนินสะดวกนะ
อ่า
โอ้โหใส่อำเภอด้วย
อุ้ย
คนดำเนิน
แสดงว่ามีโอ่งด้วยสิโอ่งมังกร
ใช่ใช่ มีโอ่งค่ะค่ะ
ทำไมไม่เอาทำไมไม่เอาออกมา decorate ร้านด้วยล่ะคะหรือ
ฮะ ฮะ
ไม่ได้หรอกคุณพี่เพราะว่าเดี๋ยวนี่ไม่มีตัวแข่งเพราะว่าเขาแข่งกับโอ่งอยู่แล้ว
ว่ามันไม่เข้าคอนเซ็ปต์ นั่นเนี่ยพูดเกินไป
ค่ะค่ะ
อ่ะ
เห็นที่ไปที่มาฟังได้ฟังมาแล้วเนี่ยนุกกี้ก็ทราบมาอีกอย่างหนึ่งว่าที่นี่นอกจากว่าแต่งร้านตกแต่งสวยๆเนี่ยชื่อร้านเก๋ๆเนี่ยยังนำมาปลูกที่นี่ด้วยเหรอคะ
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อุ้ยนำต้น
ที่หน้าร้านข้างร้านมี
อยู่ อยู่ตรงไหนครับคุณพี่
อยู่ไหนคะ
มีทั่วเลยเอาตรงนี้ก็ได้ก็ตรงนี้ก็ก็มี
อุ้ยข้างหลังเราเลยนี่คุณผู้ชมใกล้ๆนี่เลย
อุ้ย ตาย
มีตรงนี้ข้างร้าน
ฉันก็นึกว่าอะไรนึกว่าแบบวัชพืชอะไรไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
มีหลายมุมค่ะเนี่ยกะเพราแดงก็
นี่คือกะเพราแดง
บางทีมาปลูกไม่ใช่เป็นสถานที่ที่ราชบุรีดำเนินมันก็อาจจะไกลนิดหน่อยถ้าปลูกถ้า
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าไปเด็ดที่บ้านที่ราชบุรีมันจะ
อ๋อหอม
แดงๆแล้วจะฉุน
อ่าฮะ
อ๋อ
กว่า
อ๋อมันเกี่ยวกับสถานที่พื้นที่
อืม
สถานที่ดินอะไร
ด้วยแล้วก็ดินอะไรเงี้ยเนาะ
ดิน
จ้ะ
ใช
อ๋อ่
กี่ว่า
อุ๊ยแต่นี่ก็หอมแล้วนะคุณผู้ชม
อืมนะ
ใช่
เห็นไหม
หอมไหม
หอมนะ
นั่นก็ต้นพริกด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะมีพริกด้วยค่ะ
คือ ทุกอย่างที่สามารถใช้ทำอาหารได้ที่นี่ปลูกหมด
ใช้ทำได้
ดังนั้นก็ไม่ ต้องเสียเงินค่าวัตถุดิบก็เก็บเอาตามรั้วตามนี้แล้วก็ผัดให้ท่าน
save cost ถูกต้อง ใช่ค่ะ
แล้วเก็บสดๆอะนะ
โอ้
สดๆเนี่ยนะ
เออ
ที่สำคัญ
เข้าใจเก๋
ไม่มีสารพิษด้วย
ไม่มีสารพิษใช่ใช่
ใช่ถูกต้องค่ะ
รับประทานอาหารอร่อยๆที่ร้านกะเพราแดงอยากมาฟังเพลงเนี่ยสามารถโทรมาจองโต๊ะได้ที่เบอร์อะไรครับ
ค่ะได้ค่ะก็เบอร์ร้านก็ศูนย์ สาม แปด สาม เจ็ด สี่ สอง หก แปด
ค่ะ
อืม
ถ้าไม่มีใครรับรับช้าก็ศูนย์ แปด หนึ่ง
นี่
นี่เบอร์ตรงเลย
สองเก้าแปด สอง ห้า หนึ่ง แปดนะ
อ่
เบอร์
เบอร์ที่
า
ตรงก็ได้นะคะ
ค่ะมีมีสามเบอร์แล้วก็
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ห้า สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สาม หก สาม
ได้เห็นว่ามี Facebook ด้วยใช่
บุกด้วย
มี Facebook
อ่า
เก๋ม
ด้วยเนาะโอ้
อ่าทันสมัยนะ
าก เดี๋ยว
โอ้รุ่นพี่ไม่ได้
Facebook ของที่นี่
อ่า
ค่ะก็ w w w นะ
เฟซอะไรคะ
w w w
ค่ะ
บุ๊ก
facebook dot com slash
ดอท คอม
slash
กะเพราแดง
กะเพราแดง
อ่า
ใช่ก็คุณผู้ชมก็อยากจะรู้รายละเอียดอยากจะรู้โปรโมชั่นอยากจะรู้สถานที่ตั้งอยู่ที่ไหนอะไรยังไง คลิกเข้าไปดู คลิกไลค์เข้าไปที่
เนาะ
facebook dot com
.com อ่า slash กะเพรา
slash กระเพราแดง
กะเพรา
แดง
ได้เลยใช่
แดง
ได้หรือว่า
ไหมคะ
ก็ง่ายๆถ้าเกิดมาจากทางถนนสุขุมวิทเลี้ยวเข้าแยกพัทยา
มีรถยนต์เราก็มีที่จอด เออ
พัทยาใต้
ใต้เข้ามาปุ๊บจะเห็นป้ายทางซ้ายมือชัดเจน
ไปทางซ้ายมือค่ะ
ชื่อว่ากระเพราแดงก็
กระเพราแดง
กะเพราแดง
เลี้ยวซ้ายตรง
เข้าไปเลย
สุดซอยก็จะเจอเลย
สุดซอยเจอทางตันแล้วก็เจอร้านกระเพราแดงเลยค่ะ
ใช่ใช่
อ่าจะเห็นแบบว่าบ้านทรายทองหลังใหญ่ๆหลังนี้ตั้ง
จ้ะจ้ะหาไม่ยาก
ใช่
อยู่นั่นเองนะครับ
หรูหรามากเลยโปรโมชั่นแล้วก็แคมเปญที่ทางร้านอยากจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมในเดือนหน้าหรือที่กำลังจะมีมาถึงเนี่ยเป็นแคมเปญอะไรบ้างคะ
อ๋อค่ะก็ช่วงเดือนหน้าสองมีนานะสองมีนาห้าห้านี่เราก็มีคอนเสิร์ตของคุณจ๊ะ
อ่า
คันหู
อ๋อ
จ๊ะ
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำเนียงมาปั่นก็ไม่หาย
เอาทุเรียนมาปั่นก็ไม่ฮะ อยากดูมากเลยอ่ะ
ว้าวจะเหนื่อยแล้วค่ะเนี่ย
แต่ว่าวันคอนเสิร์ตก็เว้นนิดนึงนะเออเพราะ
อ่า
ค่ะ
ว่าเราจะไม่ชาร์จอาหารไม่ชาร์จอะไรจะเป็นราคาตามเมนู
อืมไป ค่ะ
นะเออแต่ว่าจะมีค่าบัตรจองโต๊ะนิดนึง
อ๋อ อ่าฮะ
ค่ะราคาพันสองร้อย
ค่ะ อ๋อตอนหนึ่งโต๊ะ
อืม
อ่าแล้วก็มีมีเหล้ามีเหล้าฮันเด็ดกลมหนึ่งแล้วก็มิกเซอร์ให้ชุดหนึ่งจ้ะ
นั่งได้กี่ท่านคะ
คือไม่ใช่แค่แบบเสีย
จ้ะนั่งได้สี่ท่าน
ไม่เสียค่าจองเฉยๆคือมาเหมือนว่าเราซื้อเหล้าเซตนั้นแหละ
นั่งได้สี่ท่าน
ทุกวันวันอื่นๆนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีพิเศษสำหรับผ่านรายการซ่าราตรีนะคะสิบ
ซาราตรีอ่า
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์ สำหรับอาหารบวกมิกเซอร์
นาน
เก
จากราคา
น่ารักอย่างนี้
๋
โปรโมชั่นของมิกเซอร์อยู่แล้วนะจาก
นี่เอง
ค่ะ
ราคาเออ
คือลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มิกเซอร์อยู่แล้วแล้วคุณพี่ก็ลดให้อีก
อ่าแล้วก็
สิบ
ไอ้สิบ
อีกสิบ
เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์ อาหารด้วย
ว้ายคุณพี่
ถ้านำเหล้ามาล่ะคะ
จ้ะ
ถ้านำเหล้ามาเสียค่าเปิดไหมคะ
เอ่อ ถ้าผ่านรายการของหนูก็ของน้องทั้งสองก็
ไม่เสีย
เสีย
โอ๊
โอ้
ย
ยได้แล้ว
แย่แล้วตายแล้วตายแล้ว
ขอขอบพระคุณแทนแฟนรายการมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถึงแม้ว่ายังไงแกสนุกไหม
ว่า สนุกมากเหนื่อยมากมันมากอาหารอร่อยมาก
อืม ใช่แล้วก็แบบว่าเพลงนี่แบบว่า ตุ้ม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 อย่างนี้เลย
ตุ้ม โอ้แบบเครื่องเสียงเขาแบบว่าราคาล้านแปดอะฉันว่า
จริงๆแกแบบว่า ทุกอรรถรสทุกโน้ตดนตรีนะแทรกซึมเข้าไปโสตประสาทนี่เลย
เข้าไป stem cell electric cell อะไรของแกทั้งหมดทั้งมวลเลยใช่ปะ
ใช่ ใช่
แล้วที่สำคัญนะ
อะไรล่ะ
ที่นี่อาหารก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิด
อืมส่วนลดโปรโมชั่นเพียบ
เพียบ
นั่นแหละยิ่งเฉพาะแฟนรายการ
ที่สำคัญ ถูกต้องค่ะที่สำคัญนี่
ฮะ อ๋อ
ฉันพลาดไม่ได้จริงๆ
วันที่สองมีนานี้นะจ๊ะเออ
น้องจ๊ะคันหู
น้องจ๊ะคันหูจะมา
ใช่เราก็จะ
ที่ร้านกะเพราแดง
เราก็ต้องหาเวลามาร่วมกันคันหูบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย มาดูกันว่าใครจะแซกเอ็กซ์จัดกว่ากัน
ใช่ไหม
เออ
ดังนั้นก็ช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วจ้ะกับช่วงวลีฮา Zaratree
วลี ซ่าราตรีนันนี่นำเสนอวลีที่ว่า
วลีที่ว่าถึงจะร่อนได้ไม่เท่าจ๊ะคันหูแต่หนูก็ท่ายากเยอะนะคะ
ไอ้ อันนี้ confirm ค่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะฉันว่านันนี่อ่ะทั้งท่าร่อนเอ่ยทั้งท่ายากอ่ะ
เออ
ชนะเลิศ
แน่นอน
ใช่ต้องสวมมงกุฎค่ะ
ฉันเกิดมาโกออนโอเควันนี้หมดเวลาแล้วแล้วอย่าลืมติดตามพวกเรากันให้ดีไม่ว่าจะทางรายการชุมชนคนเป็นข่าวแล้วก็ทางช่องชลบุรีหนึ่งด้วยและ
ค่ะที่สำคัญที่สุดที่ Facebook ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Zaratree อย่าลืมเข้าไปคลิกกดไลค์ให้พวกเราแล้วก็ติดตามการอัปเดตของพวกเราทั้งสองว่าจะไปทำกิจกรรมที่ไหนมี activity อะไรเพิ่มเติม Follow พวกเราได้เลยค่ะคำตำหนิติเตียนทุกอย่างโพสต์ลงหน้าเว็บได้เลยยินดีรับฟัง
จ้ะ ยินดีรับฟังเนาะ โอเควันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วกับ Zaratree นันนี่และนุกกี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้ยหมวกหลุดเลย
อู้ตาย ท่ายากเยอะนะแก
นั่นไงนั่นไงมันเอาอีกแล้ว ไอ้ ไอ้
โอ้ยคุณผู้ชม อีเนี้ยบ้านอยู่บางสะเล <laughs> ห่างเครื่องบางสะเลมากๆอ่ะไอ้ นึกว่าเท่งเถิดเทิง